สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำตับผัดผงกะหรี่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการทำตับผัดผงกะหรี่ ตับนี่ใช้เป็นตับวัวก็ได้ ตับควายก็ได้นะครับ ให้คุณดูนะ หั่นชิ้นขนาด แบบนี้เนาะ กะว่าประมาณ 1 นิ้วคูณ 2 นิ้ว แล้วก็บางๆนะครับ แล้วเทคนิคนะที่จะช่วยดับกลิ่นคาวตับ บางคนเนี่ยบอกว่าไม่กินตับ เพราะว่าเวลากินแล้วเนี่ยไปเจอกลิ่นแปลกๆของตับนะครับ ผมจะบอกเทคนิคสำคัญในการดับกลิ่นคาวของตับให้เนาะ เวลาที่คุณล้างเนี่ยล้างประมาณ 3 ครั้งนะ ล้างแล้วสะเด็ดน้ำล้างแล้วสะเด็ดน้ำ 2 ครั้งแรกเนี่ยสะเด็ดน้ำพอดีพอดีเนาะ พอครั้งที่ 3 สะเด็ดน้ำให้น้ำหยดให้หมดแบบนี้ พอน้ำหยดหมดแล้ว พอจังหวะที่คุณจะใกล้ๆจะลงผัดเนี่ย คุณเอาไปล้างแล้วสะเด็ดน้ำอีกทีนึง รอบที่4เนี่ยที่เราต้องเอาไปล้างแล้วสะเด็ดน้ำอีกทีนึงเนี่ย เพื่อให้ตับเนี่ยมีความชุ่มชื้น ไม่ให้แห้งกรังจนเกินไปเนาะ จำไว้นะครับ ล้างประมาณ 4 น้ำเนาะ ล้างแล้วสะเด็ดน้ำ แล้วกลิ่นของตับจะหายไป เวลาที่คุณกินเนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวของเลือดในตับนะครับ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำเปล่า 3 อย่างนี้เดี๋ยวจะเอาไปบดรวมกัน รากผักชี กระเทียม เม็ดพริกไทยดำ พริกจินดาสีแดง เดี๋ยวเอาไปบดนะครับ นี่คือเครื่องเทศและเครื่องปรุงนะครับ ผงกะหรี่ ขมิ้นผง น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง ฝาเขียว น้ำตาลทราย เกลือแกง ชุดนี้คือชุดผัก พริกสดเม็ดใหญ่ ใช้เป็นสีแดงนะครับ หรือหลายๆที่อาจจะเรียกว่าพริกชี้ฟ้า หั่นตามยาว หรือเรียกว่าหั่นแบบแฉลบ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เนี่ย ใช้คำว่าหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเนาะ หั่นแล้วคลี่ออก ต้นหอม ต้นหอมนี่หั่นเป็นท่อนท่อน ท่อนละประมาณ 1 นิ้ว รากผักชีกระเทียมพริกไทย เอาไปบดรวมกันนะครับ จะใช้วิธีปั่นก็ได้หรือตำก็ได้ พริกจินดาสีแดง เอาไปบด เริ่มทำนะครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง จากนั้นใส่น้ำมัน ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็เริ่มผัด ผัดมาประมาณ2นาทีนะครับคุณสังเกตนะ กระเทียมก็เป็นสีเหลืองแล้วเนาะ เราก็จะใส่ตับ พอใส่ตับแล้วผัดคลุกให้เข้ากัน คุณดูนะครับพอเราคลุกเข้ากันแล้วเราจะปิดฝาเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการดับกลิ่นคาวของตับอีกอย่างนึงนะครับปิดฝา ประมาณ3นาทีนะครับเราก็เปิดเนาะแล้วก็ กลับด้าน แบบนี้ จากนั้นปิดฝาอีก ครบ3นาทีนะครับเราก็เปิดฝาเนาะ จากนั้นก็ใส่พริกที่บดไว้ ใส่ผงกะหรี่ ขมิ้น แล้วก็ผัดคลุก พอคลุกเข้ากันแล้วปิดฝา ใส่เครื่องเทศใส่อะไรมาได้1นาทีนะครับจากนั้นเราก็เปิดฝาเนาะใส่น้ำ แล้วก็ผัด จากนั้น ปรุงรส ใส่น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย เกลือแกง แล้วก็ผัดคลุก แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาได้2นาทีนะครับเปิดฝาเนาะใส่ หอมหัวใหญ่ ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ผัดคลุก พอผัดคลุกเข้ากันแล้วปิดฝา ใส่หอมหัวใหญ่มาได้2นาทีนะครับเราก็จะใส่ต้นหอม ใส่เสร็จแล้วก็ผัดคลุก พอผัดคลุกแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาได้1นาทีเนาะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตับผัดผงกะหรี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตับผัดผงกะหรี่ ก็มาถึงขั้นตอนการชิมเนี่ยวันนี้เราจะชิมกับแผ่นโรตีเนาะ นี่นะครับจะให้ดูความเหนียวนุ่มของแผ่นโรตีเนาะ ฉีกมานะครับ แล้วก็เอาไปจับตับผัดผงกะหรี่ รสชาตินะครับ ตัวตับผัดผงกะหรี่เนี่ยจะมีรสชาติเผ็ดร้อนนำ มีหวานนิดๆ แล้วมีเค็มปลายๆ กลิ่นนะครับจะหอมผงกะหรี่ อร่อยมากๆครับ เวลากินคู่กับโรตี แบบปากีเนาะ โรตีแบบนี้ ให้ความรู้สึกฟินอร่อย ถ้าใครที่ทำแล้วส่งการบ้านให้ดูใต้คลิปนะครับ สงสัยตรงไหน inbox ถาม หรือจะถามในช่องแสดงความคิดเห็นก็ได้ ตอนนี้นะครับ ผมมีคอร์สเรียนทั้งหมด 6 คอร์ส ไล่ตั้งแต่คอร์สต้มซุปสูตรต้นตำรับสไตล์ครูลิฟ คอร์สโรตีนมเนย คอร์สแกงกะหรี่อร่อย คอร์ส นานและมัตตบะ คอร์สครัวบ้านงาน คอร์สซาโมซ่าอร่อย และผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับใครที่สนใจจะลง 6 คอร์สรวดเดียว จากราคาเต็ม 5,910 บาท เหลือ 1,974 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 1,390 บาทสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนไปบางคอร์สแล้วสนใจจะสมัครให้ครบ 6 คอร์ส คุณจ่ายส่วนต่างเพิ่มเนาะให้ครบ 1,390 บาท แล้วคุณก็ เรียนคอร์สที่เหลือได้ สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชารีฟคาน ดาดูเคนะครับ สวัสดีครับ